นะมีอาการปวดไหล่เรื้อรังมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว แล้วเวลาปวดเนี่ยคนไข้บอกว่าเวลายกแขนมันจะมีการปวดเยอะ แล้วก็อาการปวดอีกอย่างนึงคือจะปวดร้าวลงมาตรงบริเวณตรงต้นแขนตรงเนี้ยนะ แล้วเวลายกขึ้นมาก็จะเจ็บตรงเนี้ยนะครับนะ แล้วก็เวลาตรวจร่างกายเนี่ยมาตรวจด้วยอัลตราซาวด์ดูนะ นี่นะเรามาตรวจอัลตราซาวด์ดูการฉีกขาดนะ อันนี้คือกระดูกเอ็นเนี่ยปกติมันจะต้องมาโค้งมาแบบนี้เห็นไหมแล้วมันตรงนี้มันบุ๋มไปไง ปกติมันต้องโค้งขึ้นมาแบบนี้เลยเอ็นอันนี้เอ็นมันบุ๋มไปตรงนี้เอ็นมันขาดอยู่ตรงนี้นะฮะนะเห็นชัดๆเลยตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาขยับดูนิดนึงเห็นไหม ตำแหน่งที่เอ็นขาดเนี่ยตรงนี้ นี่นะฮะในตำแหน่งนี้ที่ขาดนี่คือตรงนี้เลยเนี่ยดำๆนี่เป็นรอย นะแล้วก็ถ้าเกิดมาดูผิวกระดูกตรงนี้มันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะฮะเนี่ยตรงนี้กระดูกเนี่ยที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำตรงนี้นะครับเนาะงั้นคนไข้รายนี้ที่ปวดเยอะๆเนี่ยนะสาเหตุหลักๆก็คือมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นนะ ตรงนี้ขาดเยอะหรือเปล่าก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะพวกนี้ที่มันปวดเยอะเพราะว่ามีการอักเสบนะตรงนี้ที่ขาด เนี่ยนะอันนี้คือเส้นเอ็นมาแล้วมันบุ๋มตรงนี้นะครับนะงั้นแนวทางในการรักษาเลยนะหนึ่งก็คือว่าแนวทางในการรักษาเลยนะหนึ่งคือเราจะฉีดยาเพื่อลดการอักเสบลดปวดให้คนไข้ก่อน อันที่สองคือต้องหยุดการใช้งานนะครับเนาะก็คือห้ามบีบห้ามนวดเลยนะครับเนาะให้ประคบเย็นอย่างเดียวนะแม่นะเพราะถ้าเกิดไปบีบไปนวดมันจะทำให้ตรงที่มันขาดมันช้ำมากขึ้นกว่าเดิมมันจะเจ็บมากกว่าเดิมนะครับเนาะ นะแล้วก็อันที่สามคืออย่าไปนอนตะแคงทับเนาะ นะให้นอนหงายไปก่อนนะครับเนาะอันที่สี่เวลานอนอย่าเอามือขึ้นไปห้อยแบบนี้ เวลานอนชอบมือเป็นหนุนศีรษะแบบนี้มันจะทำให้ไอ้เส้นเอ็นมีปัญหามากขึ้นและอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาคนไข้ยกแขนแล้วจะเจ็บเนี่ยเพราะว่างี้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะงุ้มลงมานะแล้วก็อันนี้คือกระดูกเหมือนกันอันนี้คือเส้นเอ็นเวลาเรากางแขนขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเอ็นมันจะมาชนกันตรงกระดูกตรงนี้นั่นหรือว่าไปไอ้ยกแขนเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เอ็นมันเสียดสีกับกระดูกตรงนี้จะทำให้เอ็นอาจจะมีการฉีกขาดมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ งั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะแม่นะงั้น ถ้าไอ้อย่าไปใช้แขนอีกอย่างนึงคือการทำกิจกรรมที่ยกแขนสูงๆแบบนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงงั้นเวลาทำครัวทำอะไรต่างๆก็คือควรจะต้องทำไม่ใช่กางแขนทำต้องให้หย่อนแขนแล้วก็หย่อนไหล่แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ เส้นเอ็นนะเราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะครับนะ เราจะฉีดในตำแหน่งที่ไม่มีการให้อักเสบเนาะที่เป็นชั้นระหว่างเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อเห็นเข็มไหมเข็มมาจากขวามือนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเนี่ยวิ่งยาวิ่งเข้าไปตรงนี้เห็นไหม
ที่ป้าเป็นอย่างนี้นะน้อง ป้านะยกผ้า ตั้งนึ่งเป็นเรือสลา
ค่อยๆหงายมือนิดนึงนะจ๊ะ
แล้วเอาไปตัดอ่ะ
ตรงนี้นะที่มีการอักเสบ
แล้วก็ไปสาวอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้